กราบสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง ZEEAOY FF นะคะ วันนี้ซีจะพาสุ่มเว็บ Luckyffshop นะคะทุกคนเป็นเว็บสุ่ม ID นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เรายังไม่มีบัญชีนะคะ แล้วก็ทำการสมัครบัญชีนะคะ username ก็ตั้งชื่อเล่นไปสั้นๆ ก็ได้นะคะ แล้วก็ password ตั้งเป็นรหัสผ่านทั่วไปนะคะทุกคน แล้วก็พอตั้งเสร็จแล้วก็ confirm password นะคะทุกคน คือเว็บนี้นะคะทุกคนซีจะบอกว่ามันมีทั้งสุ่มเพชร Free Fire นะคะ แล้วก็ สุ่มปืนแล้วก็สุ่ม ID ไม่มีเกลือนะคะทุกคน พอเราสมัครเสร็จแล้วเราก็กดสมัครสมาชิกนะคะ นี่ขั้นตอนง่ายนิดเดียวนะคะทุกคน แล้วเราก็เข้าสู่ระบบนะคะ ด้วยบัญชีที่สมัครเมื่อกี้นะคะทุกคน พอเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ก็จะมาอยู่หน้าเติมเงินนะคะทุกคน แล้วมันก็จะมี วิธีเติมเงินนะคะ คือเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยนะคะทุกคนนี่ แค่กดเข้าไปนะคะทุกคน ขั้นตอนการเติมคือง่าย ๆเลยนะคะซีก็จะไปทำการเติมนะคะ นี่นะคะซีก็เติมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ 100 เครดิตนะคะ คือลองสุ่มเล่นๆนะคะทุกคน สุ่มเลยละกันอะ99 เครดิต ทุกคนจะได้อะไร เฮ้ยทุกคน คือได้ ID Ragnarok นะคะทุกคน เฮ้ย จริงปะเนี่ย คือแบบ เดี๋ยว ขอดูเวลาก่อนนะ ขอดูอะไรก่อนนะทุกคน โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นประวัติการสุ่มนะคะทุกคนนี่ ID จาก Facebook แล้วก็มีเมลพาสให้มาครบด้วยนะคะ เราจะไปดูรหัสกันนะ เฮ้ย คือแบบมันง่ายเกินไปป่ะ คือแบบมันไม่มีช่องเกลือเลยอะทุกคน เราไปดูกันเถอะ อุ้ยตายไวกรีดทุกคน คือซีลองเข้าแล้วคือได้จริงๆด้วยนะคะทุกคน โอ้โห Ragnarok คือ 99 99 เครดิตเนี่ยคือแบบ มันได้ ของ rare รหัส rare อะไรขนาดนี้นะคะทุกคนดูดิ นี่คือเซต Ragnarok ครบเซตเลยนะคะทุกคน โอ้โห แล้วเราจะไปดูเสื้อกันนะคะ คือแบบ ของมีแต่ของแบบสีทองนะคะทุกคน กล้ามทองอะไรก็มีคือมันคุ้มมากเลยค่ะทุกคน โอ้โห สุดอะ เราไปดูกางเกงนะคะทุกคน จะมี red light หรือเปล่านะ คือแบบ กล้ามทองต้องคู่กับ red light สิ คือแบบมันจะได้เท่ๆอะไรประมาณเนี้ย เออ ยากุซ่าก็มีนะคะทุกคน เออ นี่ไง red light ก็มีค่ะทุกคน คือแบบ กางเกงปีกนกก็ได้ โอ้โห สุดยอดไปเลยทุกคน สุด ID นี้คือสุด เว็บนี้คือสุดเลยนะคะทุกคน โอ้โห ทรงผมนี้คือแบบ คือพอใช้ได้เลยค่ะ โอ้โห มีหัวบาวันด้วยนะคะทุกคน คือมันคุ้มอะไรเบอร์นี้นะคะทุกคนยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับเว็บดีๆด้วยนะคะ ใครอยากสุ่มเพชร Free Fire หรือว่าอยากสุ่มปืน หรือว่าอยากสุ่ม ID แบบไม่มีเกลือนะคะ มาที่เว็บนี้ได้เลยค่ะทุกคน อย่างไรก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งนะคะทุกคน ก่อนที่จะสุ่มเว็บนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย